ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนะคะช่วงที่คุยเล่นกันในเบรกแรกก็ได้พูดถึงวันชาติอเมริกา
อืม
ซึ่งเป็นเมื่อวานและใครก็สับสนงงงวยจำปีพศไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็บอกคุณผู้ชมว่าเรารอเจ้าแม่แห่งปีพศ
อืม
แล้วนี้ก็กลับมาแล้วเราก็เลยอยาก
ค่ะแต่คุณผู้ชมก็
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส บอกมาแล้ว
บอกนี้ก็เลย
ค่ะ
อืม
อ่ะก็เราควรจะคุยเรื่องการประกาศอิสรภาพของอเมริกาหน่อยไหมเพราะเราก็รู้แต่ว่าวันที่สี่กรกฎาคมเนี่ยเป็นวันชาติอเมริกาแต่ว่ามันมีเนื้อหา
ค่ะ
ในคำประกาศเอกราชอย่างไรแขกก็ตัวแขกเองเออเอาเข้าจริงๆถึงทุกวันนี้แขกก็ไม่เคยอ่านนะ
อืม
อ
ค่ะ
จันเฟ
า
อืม
ค่ะ
ซึ่งพอมาดูแล้วเนี่ยนะคะเพื่อที่จะเชื่อมโยงกับคนไทยได้อเมริกามีประกาศที่เขาเรียกว่า Declaration of Independence เนี่ยนะคะในปี
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก เมื่อเทียบกับปีพุทธศักราชก็คือพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเก้า
ค่ะ
สองพันสามร้อยสิบเก้า คือเมื่อไหร่ถ้าจะให้คนไทยเข้าใจง่ายก็คือเราสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในปีสองพันสามร้อยยี่สิบห้า
สองพันสามร้อยยี่สิบห้า
เพราะฉะนั้น Declaration of Independence ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ประกาศก่อนมีกรุงรัตนโกสินทร์ประมาณ หกปี
หกปีค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะได้เห็นเวลานะคะ
อืม
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก มีประกาศอิสรภาพของอเมริกาหนึ่งเจ็ดแปดเก้า
ค่ะ
มีการปฏิวัติฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นในเวลาที่ในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกัน
อืม
ค่ะ
จะเป็นกระแสของโลกในยุคนั้นและเดี๋ยวอาจารย์เฟย์อาจจะเพิ่มเติมว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงขององค์ความรู้และภูมิปัญญาอะไรก่อนที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงแบบนี้แล้วการเมืองของโลกช่วงนั้นเป็นอย่างไรเช่น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ความสัมพันธ์ของอังกฤษกับฝรั่งเศสความสัมพันธ์ของเมืองขึ้นของอังกฤษอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
อเมริกานะคะมันมีการแย่งชิงดุลอำนาจกันอย่างไรเพราะฉะนั้นแขกอยากให้มองอย่างนี้ค่ะอาจารย์เฟย์ว่าบางครั้งเนี่ยพัฒนาการของประชาธิปไตยในแต่ละประเทศอะบางทีมันไม่ได้มีแต่ปัจจัยภายในมันมีปัจจัยของการเมืองภายนอกเป็นแรงผลักดันด้วย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อืม
ทีนี้ในเว็บไซต์ประชาไทยก็ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์มากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่เบียร์ก็คือ ได้ตีพิมพ์จะใช้ว่าตีพิมพ์ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเป็นข่าวออนไลน์นะคะ
ค่ะ เผยแพร่เผยแพร่
เรื่อง เผยแพร่วันชาติของสหรัฐอเมริกาเนื้อหาคำประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกามีว่าอย่างไร
ค่ะ
ซึ่งคนที่เขียนบทความนี้นะคะคนที่แปลแล้วเรียบเรียงออกมาก็คือพันดิฉันเนี่ยอ่านชื่อตำรวจทหารผิดตลอดเวลา <laughs> พันตำรวจเอกดรสิริพลกุศลสินวุฒิ
ถูก
ค่ะ
นะก็เป็นตำรวจนะคะน่าสนใจมากจริงๆเอ๊ะทำไมวันนี้ตำรวจสนใจเรื่องคำประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขึ้นต้นนะนะคือในพอเราอยู่ในบริบทของการช่วงชิง
อืม
ค่ะ
ทางอุดมการณ์ในเมืองไทยตอนนี้นะคะมันก็ทำให้เท็กซ์บางอย่างที่เราเคยอ่านเมื่อสิบปีที่แล้วมันไม่ค่อยมีความหมายสำหรับเรา
ค่ะ
มันอ่านแล้วก็ผ่านไปใช่ไหมคะ
อ่านแล้วก็ผ่านไปแต่ทำไมวันนี้เราอ่านแล้วเรารู้สึกว่ามันสื่อสารอะไรเป็นพิเศษกับเราอ่ะ
สะดุดขึ้นมา
อาจจะ
สะดุดขึ้น
ทันที
ดีเลย์ไปสักสามร้อยปีแต่ก็ยัง
มา
อืม
สื่อสารอยู่ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้น
ค่ะ
นะคะอ่ะเขาบอกว่า
ค่ะ
เออในคำประกาศเอกราช มีเนื้อความอย่างนี้อยากจะให้นึกถึงคำประกาศของคณะราษฎรด้วยนะอาจารย์เฟ
ค่ะ
เราให้การยอมรับในความจริงที่แน่แท้ในตัวเองว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาเสมอภาคเท่าเทียมกันย้ำ
อือฮึ
อืม
ว่าก่อนสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์หกปีที่อเมริกามีการประกาศว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาเสมอภาคเท่าเทียมกัน
ค่ะ
ค่ะ
เราได้รับสิทธิและเสรีภาพจากพระเจ้าผู้สร้างอันมิอาจถูกพรากไปได้ได้แก่สิทธิในชีวิตอิสรภาพและสิทธิที่จะแสวงความสุข และเพื่อธำรงรักษาซึ่งสิทธิดังกล่าวเราจึงต้องจัดตั้งรัฐบาลที่ประกอบด้วยประชาชน เพื่อใช้อำนาจปกครองอย่างเป็นธรรมโดยความยินยอมของประชาชนผู้อยู่ใต้ปกครองและเมื่อใดที่รัฐบาลไม่ว่าในรูปแบบใดจะกลายเป็นอุปสรรคทำลายเป้าประสงค์ดังกล่าว นั่นย่อมเป็นสิทธิของประชาชนที่จะเปลี่ยนแปลงหรือล้มล้างรัฐบาลนั้นเพื่อจัดตั้งรัฐบาลใหม่และวางรากฐานหลักการดังกล่าวขึ้นมาใหม่และจัดระเบียบอำนาจในรูปแบบตามที่จะเห็นสมควรว่าเป็นประโยชน์ได้มากที่สุดต่อความปลอดภัยและความสุขของประชาชนโดยมีหลักความสง่างามเป็นเงื่อนไขกำหนดว่ารัฐบาลที่จัดตั้งขึ้นมาอย่างยาวนานไม่ควรจะต้องถูกเปลี่ยนแปลงเพราะสาเหตุเพียงเล็กน้อยชั่วครั้งชั่วคราว เพราะประสบการณ์ที่ผ่านมาได้สอนเราแล้วว่ามนุษย์จะต้องทนทุกข์ทรมานเพียงใดเพื่อแก้ไขสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นหากว่าความเลวร้ายที่ยังพอทำเนาก็ย่อมดีกว่าการล้มล้างรูปแบบการปกครองที่ถือปฏิบัติกันมายาวนานประมาณนี้อาจารย์เฟย์ส่วน
อืม
เอ่อ ยังมีอีกยาวมากนะคะจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ค่ะอย่างเช่น
ค่ะ
โดยที่ดินแดนแห่งนี้ได้อดทนอดกลั้นต่อความทุกข์ทรมานดังกล่าวมาแล้วและบัดนี้เป็นความจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่จะต้องเปลี่ยนแปลงการปกครองเดิมเป็นเวลาต่อเนื่องตลอดมาในประวัติศาสตร์ของกษัตริย์องค์ปัจจุบันแห่งเกาะบริเตนใหญ่เป็นประวัติศาสตร์ของความเจ็บปวดรวดร้าวและการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนครั้งแล้วครั้งเล่าอันมีเป้าประสงค์เพื่อจัดตั้งระบอบเผด็จการอย่างสมบูรณ์เหนือดินแดนแห่งนี้
อืม
อืม
เพื่อพิสูจน์ความจริงดังกล่าวจึงจำต้องเปิดเผยให้โลกรู้ความจริงดังนี้ ว่า กษัตริย์ของบริเตนใหญ่ได้ปฏิเสธไม่ให้ความเห็นชอบเพื่อออกกฎหมายทั้งที่เป็นประโยชน์และความจำเป็นของประชาชนโดยรวมจากนั้นก็จะเป็นรายละเอียดนะคะว่าอธิบายว่าเออ
ค่ะ
อังกฤษนะคะได้กระทำการใดที่เป็นการไม่ไม่เป็นธรรมต่อประชาชนในสหรัฐอเมริกาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ประชาชนในสหรัฐอเมริกาจำเป็นจะต้องประกาศแยกตัวออกมาเพื่อสถาปนารัฐบาลของตัวเองที่มี
ค่ะ
ปกครองตัวเอง
ประชาชนเป็นศูนย์กลางอันนั้นก็คือในแง่ของอุดมการณ์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถามว่าเมื่อวานเราก็คุยเมื่อวานแขกก็คุยแต่ถามว่าอเมริกาได้ประชาธิปไตยในปีหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกเลยหรือเปล่าเปล่านะคะ
อืม
อืม
ค่ะ
ยังมีการ ต่อสู้ช่วงชิงกันอีกหลายยกค่ะ
ค่ะ อืม ก็มันก็เป็นเรื่องของ process กระบวนการที่เกิดขึ้นนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นหลายคนที่บอกว่าการเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติใดๆก็ตามเป็นการเปลี่ยนอำนาจจากคนกลุ่มหนึ่งไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่งหรือเปล่าทำให้เฟนนึกถึงคำตอบของอาจารย์นิธิที่อาจารย์ท่านก็ตอบว่าแน่นอนว่าเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงณเวลานั้นมันก็ต้องเปลี่ยนเป็นการถ่ายอำนาจอยู่แล้วเพราะมันไม่สามารถที่จะทุกคนจะเป็นกลุ่มทั้งประเทศมาอยู่ใน
ค่ะ
อืม
อำนาจได้แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับกระบวนการแล้วก็เป้าประสงค์ว่าคุณให้ความสำคัญกับอะไร
ค่ะ
อย่างเรื่องของอเมริกาเนี่ยประโยคที่พี่แขกอ่านประโยคแรกเนี่ยที่บอกว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาเนี่ยเสมอภาคกัน
ค่ะ
เราได้รับสิทธิและเสรีภาพจากพระเจ้าผู้สร้างอันไม่อาจถูกพรากได้ เป็นสิทธิที่ไม่สามารถถูกพรากได้ ซึ่งคือสิทธิในชีวิตอิสรภาพและสิทธิที่จะแสวงหาความสุขเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นหนึ่งในประโยคที่มีชื่อเสียงที่สุดในภาษาอังกฤษเลยค่ะ
อื
อืมค่ะ
อืมเป็น
มค่ะ
แล้ว
ประโยชน์ค่ะ
ถ้าเราจะจำวันที่เราเชิญอาจารย์เกษมมาเป็นแขกรับเชิญของเราได้ในวันเกิดรุสโซนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เราจะเห็นกลิ่นอาย
อืม
ของแนวคิดปรัชญาของรุสโซที่เชื่อว่ามนุษย์เนี่ยเกิดมาโดยโดยธรรมชาติแล้วมนุษย์เกิดมาเท่าเทียมกัน
ค่ะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าความไม่เท่าเทียมกันนั้นเนี่ยมันเอ่อความความเท่าเทียมกันของมนุษย์มันถูกพรากออกไป
ค่ะ
อืม
จากระบอบการเมือง
ค่ะ
แล้วเขาก็ถือว่า declaration อันนี้เป็นโมเดลหรือตัวอย่างของสิ่งที่จะเกิดตามมาอย่างในฝรั่งเศสก็จะมีการเขียนคำประกาศเรื่องสิทธิ human rights สิทธิมนุษยชน
ค่ะ
เขาก็ถือว่าคำพูดอันนี้ประโยคนี้ของในแรกๆเลยนะคะของคำประกาศของอเมริกาเนี่ยเป็นครั้งแรกที่มีการ institute คือทำให้สิทธิมนุษยชนกลายเป็นสถาบันขึ้นมา กลายเป็นความคิดเพราะว่าต้องเข้าใจว่าความคิดนี้เป็นความคิดที่ใหม่มาก
อืม ค่ะ
อยู่วันหนึ่งมีคนมาบอกว่าคุณเกิดมาแล้วมีเสรีภาพมีสิทธิอ่ะ
ไม่มีใครเคยบอกมาก่อน
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณไม่เคยมีก่อนแล้วโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยเป็นโคโลนี
อืม ค่ะ
คือเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะคะซึ่งเขาเรียกว่า the thirteen American Colonies คือเป็นเมืองขึ้นที่สิบสามของอังกฤษแล้วมันก็เกิดจากปัจจัยทางการเมืองแล้วก็ทางเศรษฐกิจหลายอย่างอย่างเช่นเรื่องของโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการ raise tax เก็บ tax
เก็บภาษีค่ะ
เก็บภาษีอังกฤษจะมาเก็บภาษีแล้วเขาก็ไปถกเถียงกันว่ามีสิทธิ์หรือเปล่าที่
ค่ะ
British Empire จักรวรรดิอังกฤษในตอนนั้นเนี่ยจักรจักรวรรดิอังกฤษนะเขาเรียกสามารถที่จะเรียกเก็บภาษีจากโคโลนีหรือเมืองขึ้นของตัวเองได้หรือเปล่าแล้วก็เป็นข้อถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องของรัฐธรรมนูญค่ะ
อืม ค่ะ
ว่าตกลง Parliament สภาตอนนั้นมีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็ในแง่ของการตัดสินใจคุณสามารถตัดสินใจแทนพวกเราได้หรอ
อืม
ซึ่งเราเป็นโคโลนีมันก็เกิดคือตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็ยังเป็นราษฎรคือเป็น subject ที่ขึ้นอยู่กับ queen king หรือ queen ของ empire ใช่ไหมคะแต่นี้เป็นครั้งแรกที่บอกว่าฉันจะไม่เป็นละ subject เนี่ยฉันจะเป็นมนุษย์ที่มี autonomous consciousness คือมีจิตสำนึก เป็นของอิสรภาพของตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันเปลี่ยนโลกทัศน์ทั้งหมดเลยพี่เบียร์มันเหมือนกับกาลิเลโอเลยอะ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้เวลาเป็นธรรมดา
อ๋อ
เพราะกว่าคนที่จะเรียกสำนึกของตัวเองว่าอ่ะเป็นมนุษย์คนหนึ่งแล้วนะสามารถมีสิทธิเท่าเทียมคนอื่นดิฉันว่ามันก็ยากพอสมควรนะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ค่ะแต่ว่ากรณีของอังกฤษกับอเมริกาเนี่ยแขกคิดว่าช่วงแรกเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าคนอเมริกันทุกคนก็ย่อมอยากเป็นไทย
อืม
ค่ะ
อืม
ต่อเมืองแม่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าปัญหาหลังจากนั้นก็คือเป็นปัญหาที่ถกเถียงกันในสหรัฐอเมริกาเองว่า
อืม
เอ้าตอนแรกที่ประกาศอิสรภาพเนี่ยบอกว่ามนุษย์เกิดมาเท่าเทียมกัน
อืม
ค่ะ
ทำไมภายหลังจึงยังมีทาส
อ่า
อืม
ทำไมภายหลังจึงมีการค้าทาสจากแอฟริกายังมีการถ้าได้ดูหนังเรื่อง The Help
ได้ด
โอ้โหพี่เบียร์เราก็
ู
ค่ะ
ค่ะ
ยังจะเห็นว่าในช่วงยุคทศวรรษที่ หกสิบ
ค่ะ
ต่อเนื่องมาถึง เจ็ดสิบ
ปัญหาช่างมากเหลือเกิน
คนผิวดำนะคะแทบจะไม่มีความเป็นมนุษย์เลยในสังคมอเมริกัน
ค่ะ
แล้วก็อย่างตัวเอกซึ่งเป็นคนผิวขาวเนี่ยจะเข้าไปคุยกับคนผิวดำก็ต้องแอบไปหลบซ่อนไปแล้วก็ไม่ให้คนเห็น แล้วถ้าหากมีคนผิวดำเนี่ยเข้าไปในพื้นที่หรือว่าสถานที่ที่เป็นสำหรับคนผิวขาวโดยเฉพาะก็โดนตี
อืม
อืม
ค่ะ
โดนทำร้ายจนแทบจะถึงแก่ชีวิตใช่ไหมคะแล้วก็ในบรรดาสาวใช้
อืม ค่ะ
เมดทั้งหลายคนผิวด ำ
The Help เนี่ยแหละ
นะคะก็ได้มาเอ่อบอกเล่าถึงความ
ค่ะ
ตอนแรกคนเหล่านั้นก็ไม่รู้นะว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพอะไรบ้างก็คิดว่าตัวเองเกิดมาพร้อมกับชะตากรรมที่ต้องเกิดมาเป็นคนใช้
อืม
อืม
generation by generation เราจะเห็นว่าพอมีแม่เป็นคนใช้แม่ก็จะเตรียมลูกสาวให้เป็นคนใช้ที่ดีต่อไป
ค่ะ
อ่า
คล้ายๆความคิดคือมันไม่ได้เหมือนกันแต่คล้ายๆความคิดเรื่องกรรมใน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 สังคมไทยหมายถึงว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
คือยอมรับ
ความคิดเรื่องกรรมที่ถูกนำมาใช้ในเชิงสังคม
ค่ะ ค่ะ
ยอมรับว่าเราเกิดมาแล้วเป็นอย่างนี้
ค่ะ
เพราะเรามีกรรมเก่า
คือมันก็มีชุดคำอธิบายของไทยก็อาจจะเป็นกรรมเก่าของอเมริกาก็ไม่ได้ตั้งคำถามว่าเป็นกรรมหรือเปล่าแต่เป็นสิ่งที่มันเป็นอย่างนี้เป็นธรรมชาติของการเป็นคนดำ
ค่ะ ก็คือเห็นว่าความเป็นผิวดำเนี่ยไม่มีความเป็นมนุษย์
อืม อืม
เท่ากับความเป็นคนขาวเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นมันก็ชอบธรรมแล้วที่คนดำก็ควรจะอยู่บ้านแบบนี้คนดำเมื่อขึ้นรถเมล์ก็ควรจะมีที่นั่งแบบนั้นควรจะได้เรียนหนังสือแค่นี้
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่สามารถเข้ารับการบริการใดๆเช่นการเข้าโรงพยาบาลก็แยกใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ว่าโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลสำหรับคนผิวดำเท่านั้นโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลสำหรับคนผิวขาวแล้วถ้าเกิดว่าคนผิวดำแบบจะตายอยู่แล้วอยู่หน้าโรงพยาบาลคนผิวขาวคุณก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไป
อืม
แต่แขกเนี่ยไม่ได้ดูหนังเรื่อง
อืม
The Help นะคะพี่เบียร์แขกอ่านตัวนวนิยาย
ค่ะ
แล้วแขกเห็นช่วงที่เขาต่อสู้แล้วก็เห็นแต่คนเขียนก็ bias หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะคนเขียนก็จะดูทำให้คนขาวเป็นเป็นวีรสตรีไง
อ๋อ
อืม
ที่เข้าไปกอบกู้ชีวิตของผู้หญิง
อืม
คือมันก็มันก็เป็นวิธีการสร้างหนังแบบอเมริกันนั่นแหละนะ
ผิวดำ ค่ะ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันมันก็เห็นความเจ็บปวดของคนที่พยายามต่อสู้อ่ะพี่เบียร์
คะมันต้องเป็นแบบนี้ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างตัวเอกที่เป็นคนผิวขาวก็ต้องต่อสู้กับกับสภาพในครอบครัวของตัวเองการที่ต้องสูญเสียคนรักเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่า พอคนรักรู้ว่าเธอไปทำงานกิจกรรมทางการเมืองอ่ะผู้ชายที่มาจีบเธอก็แบบ ไม่ไหวแล้วนะเพราะว่าตัวพระเอกก็เป็นลูกวุฒิสมาชิกด้วย
ค่ะ
รับไม่ได้
รับไม่ได้คือจะมันแล้วมันก็ทำให้มันก็สื่อสารกับแขกในในช่วงบริบททางการเมืองของไทยอีกว่า
อืม
ค่ะ
เอ้ยการที่เราลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวทางการเมือง
ค่ะ
มันก็แลกกับอะไร
อืมหลายอย่าง
เยอะเหลือเกินหลายอย่างค่ะ
ค่ะแต่ทำให้เฟกคิดว่าคือในขณะที่ฝรั่งเศสอะค่ะตอน
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดแปดเก้า เราคงได้คุยตอน
ค่ะ
ค่ะ
สัปดาห์หน้าเนาะ
ค่ะ
ว่ามันมีเกิดคำว่า citizen ความเป็นพลเมืองขึ้นแล้วมันมีนักเฟมินิสต์ในทศวรรษ หกสิบ เจ็ดสิบ ที่ตีความว่าคำว่าพลเมืองที่เกิดขึ้นที่อ้างว่ามีความ universal คือเป็นเอ่อเป็นสากลมันไม่ได้รวมผู้หญิงอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้น human rights ที่เกิดขึ้นณบริบทตอนนั้น
ค่ะ
มันไม่ได้รวมคนดำไม่ได้รวมผู้หญิงแล้วก็ไม่ได้รวมคนอีกหลายๆคน
ผู้หญิงค่ะ
คือความเป็น universal มีอยู่จริงหรือเปล่านะคะแต่นั่นก็คือการตั้งคำถามย้อนกลับไปอะนะต้องให้ความชอบธรรมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้เราเก็บตกเรื่องวันชาติสหรัฐอเมริกานะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมช่วงที่สามของ Divas Café วันนี้นะคะปกติช่วงที่สามเราจะต้องแบบว่าเมาส์ gossip social gossip อะไรอย่างนี้
แล้ววันนี้ไม่เมาส์เหรอคะ
ล้านลานิดนึง
คือดิฉันไม่มีกระจิตกระใจจะเมาเลยดิฉันบอกตรงๆว่าฉันใจไม่ดีนะวันนี้
อืม
อืม
เพราะว่าวันวันพรุ่งนี้เขาจะตัดสินแล้วไง
ไม่เขาวันนี้เขาสอบพยานครั้งแรกแล้วพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งไม่ใช่หรอเขายังไม่ตัดสินพรุ่งนี้แต่เร็วๆนี้แล้วเขาเริ่ม
เรื่อง ใช่ ยังไม่ตัดสินพรุ่งนี้แต่พรุ่ง แต่เร็วๆนี้แล้ว
อืมอืมอ่ะตัดสินได้
กระบวนการแล้ว
เออ
บอกให้คุณผู้ชมรู้บ้าง
<laughs> ตัดสินอะไรตัดสินว่าเขาจะหย่ากันหรือเปล่าทอมครูซก็ไม่ใช่
อืม
ค่ะก็เรื่องของศาลรัฐธรรมนูญค่ะคุณผู้ชมที่เราพูดกันมาเป็นแรมเดือนแรมเดือน
ใช่
<laughs> แรมเดือน
แรมหลายเดือนค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็มีคนตั้งข้อสังเกตไว้มากมายนะตัวดิฉันเองก็เข้าไปอ่านบน Facebook ของอาจารย์สมศักดิ์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะที่มีการเล่าให้ฟังว่ามีหลายๆคนเนี่ย
ค่ะ
speculate หรือคาดคะเนว่าตกลงสูตรผลบวกคูณหารเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรก็มีตั้งแต่เลวร้ายที่สุดยันดีที่สุดนะคะก็เกิดข้อถกเถียงกันมาแล้วรู้สึกแบบว่าทำไมชะตาชีวิตของเราเนี่ยในฐานะที่เราเกิดมามีสิทธิเสรีภาพ
อืม
ซึ่งอเมริกาเขาประกาศเป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกแล้วเนี่ยดิฉันรู้สึกว่าดิฉันไม่มีความมั่นคงในสภาพชีวิตทางการเมืองและชีวิตทางสังคมเลยอะค่ะพี่เบียร์
ค่ะ
ดิฉันรู้สึกดิฉันเป็นดิดิฉันเป็น The Help อะ ดิฉันเป็นสาวใช้ผิวดำ ที่แบบลูกของดิฉันก็จะต้องเป็นสาวใช้ผิวดำต่อไปหลานของดิฉันก็ต้องเป็นสาวใช้ผิวดำแล้วคอยอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ
อืม เออใช่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ผิวจะคล้ำขึ้นนะคะ
ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียง ก็นะ เป็น The Help
ไม่ช่วยกันเลย
ไม่ช่วยเลย
ไม่
คือ
มัน
ช่วยกันเลย
มันคงดำมาจากข้างในอ่ะมันดำมาจากเอ่อ
ค่ะ อืมดำ
class consciousness อ่ะอาจารย์เฟ
อืม
แต่ใจไม่
สำนึกทาง
จิตสำนึกทาง
ดำนะคะ
ชนชั้น
ชนชั้นอะไรนะคะ
ใจไม่ดำค่ะ
ใจไม่ดำนะคะ
ค่ะ
แต่ใจ
แต่มันหดหู่นะ
แต่เป็น
มัน
เออ
หดหู่นิดนึง
หมองนะข้างในอ่ะ
ค่ะ อืม
แล้วหมองยิ่งไปกว่านั้นพี่เบียร์คือว่าเราคุยกันเองอยู่กับคนไม่กี่คนเราก็นึกว่าสังคมมีความตื่นตัวทางการเมืองนู่นนั่นนี่นะรู้ว่า
อ่ะ อืม
อ้าว
ใครทำอะไรพี่เบียร์
ไม่ตื่นตัวเหรอคะ
ปรากฏว่าอืม สิ่งที่แขกเจอเนี่ยก็คือคนอีกจำนวนมากโดยเฉพาะคนชั้นกลางนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ทำมาหากินกันไปวันๆเนี่ยไม่ได้รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นทางการเมือง
อืม
อืม
ไม่ได้รู้เลยว่าอนาคตของตัวเองทั้งใกล้และไกลจะต้องเผชิญกับอะไรบ้าง และ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เขาบอกว่า ignorance is bliss เนี่ย มันใช้ได้กับสังคมไทยค่ะคือถ้า
อวิชชาหรือความไม่รู้เนี่ยเป็นพรเป็นยังไงเป็นของขวัญเป็นพรสวรรค์เป็นพร
เป็นพร เป็นพรอย่างหนึ่งเป็นพรอันประเสริฐ
อันประเสริฐ ค่ะ
คือวันๆหลับหูหลับตาทำมาหากินไปคล้ายๆหมูที่อยู่ในเล้าอะค่ะเขาถึงเวลาเขาเอาอาหารมาให้ก็กินถึงเวลาเขาให้หลับก็หลับถึงเวลาเขาเอาไปเชือดก็ไปหมูมันก็ไม่มีความทุกข์นะพี่เบียร์
แต่คุณเชื่อไหมดิฉันว่าในทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดเนี่ย
อืม อืม
ปัญหาการไม่อ่านของประชาชนไทยเนี่ยต้องรับผิดชอบเรื่องนี้เลยนะคะ
อ่ะพรุ่งนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกรุงเทพเมืองแห่งการอ่าน
กรุงเทพเมืองอ่าน การอ่านหนังสือโลก
เมืองแห่งการอ่านหนังสือโลก
อืมหนังสือโลกด้วยนะ
ถือดีอย่างไร <laughs> กลับมาดูเรื่อง
เรื่องศาลรัฐธรรมนูญ
เรื่องศาลรัฐธรรมนูญ
จะชวนคุยเรื่องนี้คือเราคุยกันมาหลายครั้งนะคะคุณผู้ชมเกี่ยวกับประเด็นทางด้านกฎหมายแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้ววาระที่เราคุยกันทุกครั้งก็คือวาระเรื่องประชาธิปไตย
ค่ะ
คือตอนนี้เวลาเราฟังสื่อต่างๆที่พูดถึงเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะนำเสนอแค่แฟกต์ เกิดอะไรขึ้นที่ใดอย่างไรใครมา
Information ต่าง
มีกลุ่มกองทัพปลดแอกใส่ชุดสีเขียวมีดาวสีแดงจะมาปลดแอก
อันนี้นะ
<laughs> ประชาชน
อันนี้นะ
ๆนี่มันเป็นข่าวจากที่ไหน
อันนี้ดิฉันเห็นแล้วอะทีแรกอะนึกว่าเป็นฉากภาพยนตร์
เออ
มันเป็นเรื่องจริงเหรออาจารย์เฟย์
มันเป็นเรื่องจริงค่ะก็คือเป็น
มีกองทัพปลดแอกก็คือ
ก็คือเป็นคอมมิวนิสต์เก่าจริงๆนะคะ
ค่ะ
อย่างท่านคนหนึ่งนี่ก็เป็นโฆษกของกรม International Affairs ที่การติดต่อสื่อสารของพรรคคอมมิวนิสต์นะ
อืม
แห่งประเทศไทยอยู่ในป่าจริงนะคะ
ค่ะ
ก็มาอยู่ในกองทัพปลดแอกเพื่อปกป้องพิทักษ์ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยค่ะ
เฮ้ย
ปลดแอก
ไม่
ปลดแอกตัวเองจากเสรีภาพเหรอคะ
ปด อ่าไม่ดิฉันไม่เข้าใจเลยว่ามันเกี่ยวกันได้ยังไง
เอามันก็ประเทศไทยมันมีความสามารถค่ะพี่เบียร์เอาสิ่งที่ตรงข้ามกันมาให้เกี่ยวข้องกันได้แต่ว่าคือเนี่ยประเด็นของเฟย์ก็คือว่าเวลาที่เราฟังข่าว
ค่ะ
หนังสือพิมพ์เนี่ยเขาจะพูดแค่ว่าที่ไหนเกิดอะไร
ค่ะ
แต่วาระที่เขาไม่เคยอธิบายว่าสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญทำเนี่ยมันมีปัญหาอย่างไร
อืม
คือเขาจะบอกว่ามีใครคัดค้านใครเห็นด้วยแต่เขาไม่เคยพูดในเนื้อหาสาระว่ามีปัญหายังไงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยจะชวนคุยเรื่องเดิมๆฮะว่าไงคะ
อย่าง สมมุติ <laughs> อาจจะยกตัวอย่าง
อ่ายังไม่จบ
อยากจะยกตัวอย่างก็คือว่าอย่างคุณหนูริงสมบัติบุญงามอนงก็ไปแจกใบแดงให้กับศาล
อ่าอ่า อืม
ค่ะ
ค่ะ
กิจกรรมหนังสือพิมพ์ก็ลงแค่ว่าไปแจกใบแดงแต่ไม่ได้บอกว่า
อย่างไรทำไม
ทำไมแล้วก็
อืม
บอกที่มาที่ไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
คือนักข่าวเวลานำเสนอข่าวก็คือจะเหมือนลดทอนปัญหาเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องแค่การเมือง
ค่ะ
ระหว่างพรรคฝ่ายค้านพรรครัฐบาลคือลึกๆแล้วเขามีความรู้สึกอย่างนั้นเขาไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเชิงระบบและการก้าวการที่ใช้ศาลใช้อำนาจอย่างที่ไม่ได้มีการรองรับโดยรัฐธรรมนูญ
อืม ค่ะ
เฟยคิดว่ามีแค่ช่องเราแล้วก็อีกช่องไม่กี่ช่องอะค่ะที่พูดถึงเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ค่ะ แล้วบางทีการพาดหัวข่าวนะอาจารย์เฟย์ก็จะพาดหัวข่าวไปในทำนองที่
อืม
ไม่ได้ส่งเสริมสิทธิเสรีภาพของประชาชน แล้วมีแนวโน้มที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งอ่ะ
ค่ะ
เป็นพาดหัวข่าวแบบเสี้ยมซะส่วน
อืม
อืม
ใหญ่อ่ะมากกว่าที่จะนำเสนอ
ค่ะ
มากกว่าที่จะวางวาระหรือ agenda ให้นำไปสู่การแก้ไขปัญหาแล้วก็ให้เกิดความยุติธรรม
ค่ะ คือเฟยคิดว่ามันเกี่ยวเนื่องโดยตรงกับประเด็นเรื่องที่เราเคยคุยกันเรื่องความเป็นกลางของสื่อ
ค่ะ
คือสื่อเนี่ยจะชอบคิดว่าเสนอข้อเท็จจริงนี่คือเป็นกลาง ซึ่งจริงๆแล้วสื่อไม่ควรจะเป็นกลางในแบบนี้ สื่อควรจะมีอย่างเช่นมีวาระก็คือการผลักดันเรื่องสิทธิเสรีภาพ เช่นเดียวกับที่ศาลค่ะ ตุลาการพิวัตรเนี่ยซึ่งเป็นหลักการในสากลที่เขาพูดกันเนี่ยส่วนใหญ่เขาพูดกันและยอมรับตุลาการพิวัตรในฐานะองค์กรที่ผลักดันเรื่องสิทธิเสรีภาพ
ค่ะ
ที่ตัดสิน กฎหมายในในแง่ที่ขยายขอบเขตของสิทธิเสรีภาพประชาชน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับตุลาการพิวัตรไทยที่เราจะเรียกอาจารย์ปิยบุตรเรียกว่าเป็นรัฐประหารรูปแบบใหม่ภายใต้การอ้างนิติรัฐเนี่ยนะคะมันจะเป็นตุลาการพิวัตรในแง่ที่ทำให้สิทธิเสรีภาพของเราเนี่ยลดเหลือเล็กๆน้อยๆลงไปทุกทีแล้วทำให้ขยายสิทธิที่ไม่ควรจะได้
ค่ะ ค่ะ
ขององค์กรที่อยู่นอกรัฐธรรมนูญคือนอกที่ไม่สามารถถูกตรวจสอบได้ ให้มากขึ้นเรื่อยๆ
ซึ่งค่ะ
เนี่ยมันน่ากลัว
น่าสนใจในบทความของอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลนะคะในเว็บไซต์ประชาไทยเช่นกันนะคะซึ่งเรียบเรียงโดยกองบรรณาธิการประชาไทยบอ
พี่เดีย อืม ค่ะ
ค่ะ
กว่ารัฐประหารโดยรัฐธรรมนูญรัฐประหารโดยศาลกำลังเป็นที่นิยมในหลายประเทศตลอดเดือนที่ผ่านมาศาลแสดงบทบาทมากตั้งแต่อียิปต์ปากีสถานปารากวัย
อืม
ราชอาณาจักรไทยเมื่อสักครู่อ่านจากหนังสือพิมพ์ฝรั่งเขาตั้งชื่อว่ารัฐประหารในลักษณะนี้เป็นคูเดตา สองจุดศูนย์
ค่ะ
ภายหลังจากคูเดตาโดยทหารล้าสมัยและสังคมโลกไม่อาจยอมรับได้ คูเดตาโดยศาลกล่าวอ้างความชอบธรรมได้เสมอเพราะกระทำในนามกฎหมาย
ค่ะ
ทำให้อำนาจดิบเถื่อนกลายเป็นสิ่งชอบธรรมและดูเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น
อืม
เมื่อนิติรัฐเบ่งบานไปทั่วโลกหากศาลในประเทศไหนวิปริตคิดก่อการคูเดตาก็จะกระทำลงไปได้สะดวกขึ้นโดยอ้างความจำเป็นของการมีศาลในการควบคุมตรวจสอบตามนิติรัฐ
ค่ะ
นานาอารยประเทศจะไม่เข้ามาแทรกแซงกดดันวิพากษ์วิจารณ์เพราะเป็นเรื่องระบบรัฐธรรมนูญภายในของแต่ละประเทศและไม่ได้ใช้กำลังทางกายภาพที่แสดงออกอย่างประจักษ์ชัดถึงความรุนแรงและอย่างน้อยที่สุดดีๆชั่วๆมันก็มาในนามของกฎหมาย
ค่ะ
นี่เป็นอันตรายและเป็นศักยภาพล่าสุดของคูเดตา สองจุดศูนย์ นะคะ
ค่ะ และอาจารย์ค่ะและอาจารย์ปิยบุตรก็พูดต่อค่ะพี่แขกน่าสนใจมากว่าทำไมกับดักของมันคืออะไรปัญหาของการที่ทำไมกูเดตา
แล้วค่ะค่ะ
สองจุดศูนย์ อันเนี้ยมันอันตรายกว่ากูเดตาของของทหารก็คือว่าเขาจะอ้างว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับศาลเนี่ย มันไม่มีผลในทางกฎหมาย เขาจะบอกว่ามันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นที่แตกต่าง กลายเป็นแค่ opinion
อืม ค่ะ
แต่ไม่มีผลทางกฎหมายนะคะ
พอเราไม่ยอมรับเขาจะหาว่าเราไม่ยอมรับความเห็นต่าง
อ่ะ ใช่ไม่บอกว่าเป็นแค่ความเห็นต่าง
อืม
เออค่ะ
มันไม่มีผลในทางกฎหมาย
ค่ะ
ศาลเนี่ยมีผลมากกว่านะคะ แล้วเขาก็จะบอกบอกอย่างนี้ค่ะว่า
ค่ะ
เขาก็จะใช้วาทกรรมอย่างนี้ค่ะ ถ้าประชาชนออกไปชุมนุมว่าสิ่งที่คุณตัดสินเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะ
อืม
ก็จะใช้วาทกรรมนี้ซึ่งซึ่งเราได้ยินแล้วนะเนี่ยไปได้ยินแล้วคือนี่คือการคุกคามโดยศาล
ค่ะ
อ้าว
เออคุกคามศาล
คุกสักคุกคามศาล
คุกคามศาลขู่ข่มขู่ศาลซึ่งเนี้ยเฟยได้ยินในปากหนึ่งของพยานที่ไปให้ปากคำวันนี้ค่ะเขาบอกว่าถ้ามีประชาชนมาชุมนุมเนี่ยก็คือถือว่าเป็นการคุกคามศาล
ค่ะ ค่ะ อ้าว
เห็นวาทกรรมไหมคะ นี่คืออันตรายของการกูเดต้า สองจุด สองจุดศูนย์ ความเห็นต่างไม่มีผลกลายเป็น opinion ถ้าประชาชนออกมาแสดงว่าเฮ้ยฉันไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณตัดสินก็กลายเป็นว่า คุณกำลังคุกคามศาล
แล้วเหมือนเหมือนกับว่าถ้าเราไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลเนี่ยมันจะทำให้เกิดความวุ่นวายอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นเขา
อืม อืม
อืม
ก็จะใช้คำพูดอย่างนี้ว่า
เขาดูชอบทำไปเลยเนาะ
ดูชอบทำเขาบอกงี้นี่
อืม
ฮ่า
เป็นความเห็นแตกต่างกันคุณไม่เห็นด้วยก็เป็นการใช้เสรีภาพ
ค่ะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายศาลตัดสินแล้วต้องเคารพไม่อย่างนั้นบ้านเมืองอยู่ไม่ได้กลายเป็นว่าพอเราไม่เห็นด้วยเราทำอะไรไม่ได้เราแสดง opinion ได้แสดงความคิดเห็นได้แต่เราไม่ไม่มีสิทธิ์ไปทักท้วงว่าเอ๊ะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ถูกต้อง
คำตัดสินนี้ชอบธรรมหรือไม่ชอบธรรมเพราะว่าเท่ากับคุณกำลังสร้างความวุ่นวายแล้วถ้าไม่มีศาลเป็นตัวหยุดเป็นตัวตัดสินว่าใครถูกใครผิดความวุ่นวายนั้นก็จะบานปลายอย่างไม่มีที่สุดไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นคนที่อย่างพี่หนูหริ่งออกไปแบบว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
เอี้ยงอย่างนี้ก็เอานี่นี่กำลังจะสร้างความวุ่นวายให้กับบ้านเมืองละ
ค่ะ
ไม่เคารพกฎหมาย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นปัญหามากก็คือคนที่คนอย่างประชาชนทั่วไปประชาชนไทยซึ่งไม่ไม่ยอมรับข่าวสารข้อมูลนะคะก็จะเห็นอันนี้แหละเป็นจุดซึ่งพวกแกเนี่ยก่อความวุ่นวาย
ค่ะ อืมก็เข้าทางพี่เบียร์
เข้าทางพอดี
คราวนี้
ค่ะ
เลย
อาจารย์ปิยบุตรก็ยังพูดต่อค่ะว่าการแก้ปัญหามี
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ทางเดียวก็คือองค์กรตามรัฐธรรมนูญอื่นๆเนี่ยต้องใช้อำนาจที่ตนมีอยู่ตามรัฐธรรมนูญเข้าไปจัดการกับรัฐประหารโดยศาล ก็คือเป็นข้อเรียกร้องที่เราได้ยินจากคุณจตุรนต์ฉายแสงอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะ
เป็นต้นนะคะว่ารัฐสภาต้องใช้อำนาจที่ตัวเองมีอยู่และรับรองโดยรัฐธรรมนูญ
อืม ค่ะ
ปฏิเสธหรือไม่ยอมรับสิ่งที่การกระทำของศาลที่กำลังก้าวก้าวก้าวข้ามข้ามล่วงอำนาจของตัวเอง
ค่ะ
ไกลเกินกว่าที่รัฐธรรมนูญกำหนดหรือว่ารับรองให้นะคะก็นี่ก็คือเป็นข้อเสนอของอาจารย์ปิยบุตรนะคะทำให้เฟย
ค่ะ
ค่ะ
นึกถึงคำประกาศเมื่อกี้พี่แขก
ค่ะ
เขาบอกว่าเมื่อใดที่รัฐบาลไม่ว่าในรูปแบบใดกลายเป็นอุปสรรคทำลายเป้าประสงค์เป้าประสงค์ก็คือ สิทธิในชีวิตอิสรภาพแล้วก็การแสวงหาความสุขของประชาชนเนี่ยย่อมเป็นสิทธิของประชาชนที่จะเปลี่ยนแปลงหรือล้มล้างรัฐบาลนั้นอันนี้คือหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกใช้คำว่ารัฐบาลเฟยกำลังคิดว่าศตวรรษที่สิบเอ็ดเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด
รัฐศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดอาจจะไม่ใช่รัฐบาลแล้วแต่อาจจะเป็นองค์กรอื่นๆ
อืม
องค์กรอื่นๆนี่มี
ที่ไม่ยึดโยงกับประชาชน
มีมีภาษาฝรั่งเศสอาจารย์เฟ
เริ่มเสียงดัง
เริ่มเสียงดัง
อ่าน
เริ่มเสียงดังขึ้น
ฮะ
ซูเปอร์อะไรเนี่ยบรรทัดสุดท้ายเลยบรรทัด
ทุกที
super
สุดท้ายของบทความเลย
super contrainte จ้ะ
ใช่อ่ะอันเนี้ย
super contrainte ก็คือข้อจำกัด สุดท้ายที่มันซูเปอร์ที่มัน advance มากเป็นข้อจำกัดแบบสุดท้ายแล้วอย่างเงี้ย
ซึ่ง
อืม
ค่ะ
ถ้าข้อจำกัดสุดท้ายนี้นะคะเป็นปฏิปักษ์ต่อสิทธิเสรีภาพเสมอภาคของประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วประชาชนอันนี้คืออ้างตามคำประกาศอิสรภาพของอเมริกาประชาชนมีสิทธิ์ลุกขึ้นมา
ค่ะ
ล้มล้าง
ค่ะ
ซูเปอร์
ขอ contrainte จ้ะเพราะสุดท้ายแล้วอำนาจอธิปไตยคนที่
อะไร กงหา ออกเสียงไม่เป็น
คนคน คนที่เป็นคนตัดสินคือประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ที่มาของอำนาจทั้งสามนิติบัญญัติบริหารและตุลาการที่มาคือเราทุกคนค่ะคุณผู้ชม
นะคะเพราะ
อืมอย่าไป
อืม
ฉะนั้น
เชื่อคำเขา
เออ
กับดักวาทกรรมมีจริงค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ